สวัสดีค่ะ วันนี้ Raat ผักหลังห้องนะคะ เราก็จะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิธีการปลูกผักเล็กๆน้อยๆจากสวนผักหลังห้องชวนกันปลูกของเรานะคะ โดยวันนี้นะคะ รัฐก็จะมีนี่เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่เขาข้างบนที่เป็น รอยขุยๆออกมาแบบนี้จะเป็นปุ๋ยไส้เดือนของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวรัฐก็จะพามาชมวิธีการเก็บปุ๋ยมูลไส้เดือนแบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะ ที่เราปลูกไว้ในกระถางเลี้ยงไว้ในกระถางเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางเพาะต้นส้มนะคะ ซึ่งเราก็จะมีปุ๋ยมูลไส้เดือนออกมาให้เราได้โกยเอาดินของปุ๋ยมูลไส้เดือนไปตากแบบง่ายๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนสดๆนะคะ เพื่อนๆมองเห็นกันอยู่เนาะเนี่ยค่ะ ก็เห็นไหมคะ เขาจะดำมากแล้วก็เขาจะเป็นขุยๆออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรัฐก็จะพาเพื่อนๆมาตักเก็บปุ๋ยมูลไส้เดือนเอาไว้ไปตากกันนะคะ เพื่อจะเอามาบำรุง หรือทำส่วนผสมของปรุงดินปลูกหรือว่าเอาไปบำรุงรอบๆโคนต้นของผักอื่นๆนะคะ เพื่อนๆ ก็พามาทำวิธีง่ายๆฉบับหลังห้องของรัฐนะคะ เราก็จะได้เราจะตักเอาข้างหน้าๆนะคะ แล้วเราก็จะตักอุปกรณ์ที่เรามีก็คือเป็นกะละมังนะคะ ที่เราตักจะตักออกไว้เนาะเพื่อให้เขา แล้วเราจะเอาไปตากแดดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราได้กะละมังที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนค่ะ หรือเพื่อนๆมีอุปกรณ์อะไรเอามาตักได้นะคะ ของรัฐก็จะเป็นช้อนนี่เนาะ แล้วเราก็ตักได้อย่างนี้นะคะ ก็หนึ่งช้อนชา แล้วใส่กะละมังเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตักรอบๆโคน ต้นผักแล้วก็หรือกระถางที่เขาออกมาให้เราแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศ สวนผักง่ายๆทำปุ๋ยไส้เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตักออกเราไม่ต้องลงลึกเนาะ เพราะว่ามูลไส้เดือนเราก็จะรู้ว่าเขาอยู่ถึงตรงไหนนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ ข้างบนบนเราก็ตักออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้มูลไส้เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมีปุ๋ยมูลไส้เดือนใช้แบบง่ายๆฉบับหลังห้องเลยนะคะ แล้วเราก็ไว้ให้เขาออกมูลไส้เดือนมาใหม่เนาะ แล้วเราก็มาตัก แล้วเราก็ไปตากกันอีกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเมื่อรัฐตักเสร็จแล้วเดี๋ยวรัฐก็จะให้อาหารเขาด้วยนะคะ เพราะวันนี้เราก็จะมี อาหารมูลไส้เดือนให้เขานะคะ เป็นส้มพันธุ์ไต้หวันที่เราเพาะจากเมล็ดผลสดนะคะ ซึ่งเราก็จะซื้อ ส้มมาจากร้านยายแดงของเราเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ เราตักออกแล้วนะคะ แล้วก็ บริเวณดินเพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่มีขุยรอย รอยขุยรอยมูลไส้เดือนที่ ออกมานะคะ เพราะเราตักไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะบำรุงเขาคืนไปให้นะคะ ว่าให้เขา เป็นอาหารแล้วเขาให้ย่อยสลาย แล้วก็ออกมาเป็นขุยให้เราได้มาตักเอาไปทำปุ๋ยมูลไส้เดือนอีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ มูลไส้เดือนที่เราตักได้เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราก็ เกลี่ยเกลี่ยออกแบบนี้แล้วเราก็นำไปตากแดดหรือทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนเขาจะร่อนเอาไข่ออกด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็จะอย่างนี้แล้วก็เอาไปโรย รอบๆกระถางต้นอื่นเพื่อบำรุงผักได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ก็จะได้การ เก็บปุ๋ยมูลไส้เดือนทำปุ๋ยมูลไส้เดือนแบบง่ายๆแล้วเอาไปตากนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวช่วงตากแห้งเดี๋ยวรัฐค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ทำถึงขั้นตอนที่พาเพื่อนๆเก็บมูลไส้เดือนจากกระถางผักที่เราปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนให้เรามีใช้แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หลังจากที่เรา อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่เหลือเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ มาให้อาหารเขาเลยนะคะพอให้อาหารเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะมูลไส้เดือนเขาก็กินเสร็จเขาก็จะ ถ่ายออกมาเป็นขุยๆรอบๆเหมือนเดิมที่เราตักได้นะคะ ก็ เดี๋ยวรัฐก็จะ พา ให้อาหารมูลไส้เดือนต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง และแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ เราก็จะมีเศษเปลือกกล้วยนะคะ จะเป็นกล้วยไหนก็ได้นะคะ กล้วยน้ำว้ากล้วยสุกนะคะ ที่อันนี้เป็นแบบนี้เนาะ รัฐก็ตัดพอดี เดี๋ยวรัฐก็จะตากเปลือกกล้วยให้แห้งแล้วเอามาค่อยไปผสมดินปลูกนะคะ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวส่วนที่เราตัดเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งให้อาหารไส้เดือนด้วยนะคะ เราจะฉีกหรือเราไม่ฉีกหรือเราจะวางเป็นชิ้นแบบนี้เลยก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็วางลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะย่อยสลายแล้วไส้เดือนเขาก็จะออกมากินของเขาเองนะคะหรือเราจะฉีกเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ถ้าตรงไหนที่เขาเราติด ติดโคนต้นส้มเราก็ฉีกเขานะคะ ประมาณพรุ่งนี้หรืออีกสองวันเดี๋ยวเขาก็ไส้เดือนเขาก็จะมากิน แต่จริงๆเขาก็กินคืนนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะย่อยๆหมดไปนะคะ แล้วก็รอขี้ขี้ไส้เดือนรุ่นรุ่นที่สองอีกเนาะ แล้วรัฐก็จะพาตักไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้รัฐสาธิตของกระถางนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้รัฐก็จะไปตักตัวกระถางอื่นที่อยู่ในกระถางพริกที่เป็นกระถางใหญ่นะคะ ที่เราเลี้ยงกระถางใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะแล้วแล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการตักมูลไส้เดือนออกเพื่อจะไปตากทำเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็วิธีการให้อาหารไส้เดือนคืนเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราตักไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดินตรงนี้เขาก็จะออกมาเต็มให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการทำปุ๋ยไส้เดือนแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาชมคลิปทั้งในตอนรอบเปิดตัวหรือเข้ามาชมทีหลังนะคะ ก็ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ และก็จะไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางช่องลงทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเลิฟให้ด้วยนะคะ Thank you for watching my video. See you again next time. Bye bye ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ